What you say? Mm, that you only meant well.
สวัสดีครับอยู่กับผม RitwinterZ ซึ่งกับผมในเกม Fetal Choice หรือตัวเลือกที่ถึงกับชีวิตนั่นเอง ซึ่งไงก็ไปรับชมกันเลย ห้าทุ่มสี่สิบนาที เอ้ย ฉันรู้สึกง่วงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ฉันหิวเหลือเกิน ฉันไม่ได้ซื้ออะไรมาตุนบ้านเลยวันนี้ ไม่มีอาหารเหลือแล้วด้วย หวังว่าคงจะมีอาหารเหลืออยู่ในห้องครัวบ้างแหละ มีแต่นมกล่องนะหนึ่งแกลลอน เอ๊ะ มีแค่นมขวดเดียวงั้นเหรอ มาเติมท้องฉันได้ไม่อยู่หรอก จะคิดว่าน่าจะต้องซื้ออาหารด้านนอกแล้วแหละ ใครมาเคาะประตูบ้านฉันในเวลาป่านนี้เนี่ย บางทีอาจจะเป็นเพื่อนบ้านก็ได้มั้ง อ้าว มีแต่ซอง เอ้ย คุณจ้องผมอยู่นะครับ คุณผู้หญิง หมายความว่ายังไงคุณต่างหากที่จ้องฉันอยู่อ่ะ ผมงงมากเลย งงอะไรไม่ทราบ แล้วมาทำอะไรที่นี่ ขอโทษนะครับ คุณผู้หญิง ผม ไม่ได้ตั้ง ผมไม่ได้เคาะประตูคุณซะหน่อยอ่ะ อันที่จริงผมกำลังจะตามหาห้องของผมนะครับ ฮะ อะไรวะ มึงจำแบบหมายเลขห้องตัวเองไม่ได้เหรอ มึงไล่เคาะแบบประตูคนอื่นมั่วเลยอะนะ แปลกๆ ไม่น่าไว้ใจนะไอ้นี่ จะต้องออกไปผ่านประตูหนีไฟ โอ้ย เข้าทางเปี่ยวซะอีก อ้าว หน้าคุ้นๆนะ คล้ายกันหมดเลย ไงริก ไงเอลลี่ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ อยากซื้ออะไรอ่ะ นายยังขายซีเรียลอยู่ไหมอ่ะ แน่นอนขายสิ อยากได้เหรอ ใช่อยากได้ เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะเอามาให้ รอก่อนนะ เฮ้ย โห อยากกันสตรีทฟู้ดอินเดีย เอลลี่ ซีเรียลของเธอได้แล้วนะ ทำไมหน้าดูกลัวๆอ่าไม่มีอะไรหรอก โอเค เอานี่ไป ซีเรียลของเธอ โอ้ริกขอบคุณมาก เดี๋ยวผู้เดี๋ยวจ่ายทีหลัง โอเค ใจไม่ต้องห่วงเลย มีร้านอาหารแบบอยู่ในตอกนะฮะ อย่านะเว้ย ซีเรียลหกหมด ซีเรียลที่ดูน่าอร่อยดีแท้ ฉันหิวแล้วสิ รีบกลับเข้าไปในห้องแล้วก็กินซีเรียลนี่ดีกว่า ว่าแล้วมันมาถึงมาไล่เคาะประตูหน้าห้องเรานะ เพราะแบบมันไม่มีหมายเลขห้องด้วยแม่งเหมือนกันหมดเลย อ่านมเหลืออยู่นิดเดียวแล้ว มันไม่พอหรอก ถ้าต้องเติมนมด้วยนมที่เหลืออยู่ ปูนหรือเปล่าไม่รู้ ฮะ ไม่อยากจะรู้เลยเนี่ยว่านมหมดแล้วอ่ะ ฉันต้องออกไปข้างนอกเพื่อซื้อนมเหรอ หรือฉันต้องกินทั้งอย่างนี้เลย นมไหมหรือว่ากินซีเรียล อ่ะกินซีเรียลก่อน นะฮะ เฮ้ยท้องอิ่มไม่แดกน้ำด้วย ไปติดคอแล้ว ขี้เกียจลงไปอ่ะ เราเอาซีเรียลมาแล้วอ่ะ คุณตัดสินใจที่กินซีเรียลเปล่าๆโดยไม่มีนม ตอนที่คุณผลอยหลับไป โดยที่ไม่รู้สึกหิวอีกแล้ว จบ ครับผม อ่าถ้าเกิดเราเลือกว่าออกไปซื้อนมข้างนอก โอเค ออกไปซื้อนมสักหน่อยดีกว่า หวังว่าริกน่าจะยังไม่ปิดซะก่อนนะ เอาล่ะไปหาไอ้ริกต่อ เสียงอะไรวะ อ้าวริกหาย อืม นี่ปิดแล้วเหรอ เอาล่ะก็แค่ต้องกลับไปที่ห้องนั่นสิ อุ้ย ว่าไงจ๊ะคนสวย แกเป็นใคร ไม่ต้องรู้จักผมหรอก แต่ตอนนี้คุณน่ะตกอยู่ในอันตรายแล้ว หมายความว่ายังไงอ่ะ ใช่แล้ว คุณตกอยู่ในอันตรายแล้วไงตอนนี้อ่ะยูฮู คุณหนีไปไหนไม่ได้หรอกนะคนสวย ถอยออกไปนะ ไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจแน่ แจ้งตำรวจเหรอครับ แน่ใจนะครับ ว่าจะทำแบบนั้นได้ คุณน่ะทำไม่ได้หรอกครับ คุณผู้หญิง ทำไมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณนี่ตลกจังเลย ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถโทรแจ้งตำรวจได้แล้วก็ ดูสิว่าใครอยู่ข้างหลังคุณ อุ้ย ไอ้ลิก คุณถูกพวกเขาฆ่าเมื่อคืนนี้ และก็มี เอ่อ คนในอพาร์ตเมนต์หายไปสิบห้าคนแล้ว ทางตำรวจเองก็เริ่มที่จะส่งคนไปสำรวจการหายตัวไปครับผม แต่ดูเหมือนว่าพวกฆาตกรก็ฉลาดมาก และดูเหมือนศพของคุณจะไม่ถูกพบด้วย และคดีนี้ก็เป็นปริศนาต่อไป ก็โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ชอบกดไลค์ แชร์กดแชร์ subscribe ผมด้วยครับ ผมมาดวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ